นายเทพรัตน์สงเคราะห์หรือโอเทพรัตน์ได้จัดแสดงครับ เน็กโอเทพรัตน์ The ซี เอส วี Creator ผลงานศิลป์สร้างสรรค์ภายใต้แนวคิด ธุรกิจจิตสาธารณะหรือ ซี เอส วี ที่ปรากฏให้เห็นทั้งรูปแบบกายภาพและจิตภาพ โดยแนวคิดของงานทั้งหมดจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญภายในงานมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ต้นแบบและเบื้องหลังชิ้นงานของที่ระลึกจากราชอาณาจักรไทยสำหรับผู้นำโลกในการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมารวมถึงงานศิลป์สร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่จัดขึ้นจากแนวคิด Creating Share Value และระบบเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี Model จำนวน ยี่สิบ ชิ้นที่ได้ชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเอกด้วยทุนชุมชนและทุนวัฒนธรรมสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชื่นชมผลิตภัณฑ์งานศิลป์หรือสามารถสั่งจองชิ้นงานที่ชื่นชอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ Living Gallery หนึ่ง ชั้น สาม ศูนย์การค้าสยามพารากอน